I took about, ready to go out, but then I thought,
สวัสดีครับยามเช้าทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นเวลาเกือบจะ6 โมงเช้านะครับ ผมก็ตื่นเข้ามาเข้าห้องน้ำนะครับก็เห็นเนี่ยครับบรรยากาศหมอกลงนะครับ หลังที่แบบช่วงที่มันฝนตกนะครับตอนเช้าแบบประมาณตี 5ถึง6 โมงนะครับก็เกือบ 10 โมงนะครับถึงจะเริ่มจางหายไปนะครับหมอกในตอนเช้านะครับ หนาตามากนะครับตอนนี้ครับเดี๋ยวพาชมบรรยากาศนะครับในฐานเรานะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมอากาศดีมากครับตอนเช้าครับที่นี่นะค่อนข้างแรงนะเดี๋ยวชมรอบๆกันเลยครับ
สวัสดียามเช้าครับหมอกลงครับหนาตึ๊บเลยอากาศดีครับมัน
I was wondering how things are going south.
ห้องน้ำนะครับ
This was supposed to be my year.
ที่ทหารช่างทำไว้ครับ
You can see your reflection in every distraction. They'll make your worries disappear.
เดี๋ยวพามาดูห้องน้ำครับ นี่ครับเป็นดีครับ
And it is overwhelming.
ทหารช่างทำไว้ครับ
There's something you can't pretend.
นี่ครับ โซนเครื่องซัก ผ้านะครับ
Feelings rocks are burning.
ตอนนี้ก็เป็นที่อาบน้ำนะครับ
The night is getting near as the sun goes down and shadows fill the town.
นี่ก็เป็น โรงปลา นี่ก็เป็นเครื่อง ทำน้ำดื่มครับน้ำดื่ม น้ำกินน้ำใช้ครับที่อยู่เครื่องนี้นะครับ
Give me a reason, a reason.
แต่ละวันก็จะเอาไปเอาน้ำครับ
The stars around looks like they're falling down.
เพื่อมาเติมนี่
They're in collision.
ไอ้ตัวนี้ครับจะเป็น เครื่องเจนนะครับเครื่องเจนไฟฟ้านะครับผมที่ปั๊มน้ำนะครับนี่เป็นน้ำถังเก็บน้ำนะครับน้ำกินกับน้ำใช้นะครับ นะครับนี่เป็นเครื่องผลิตน้ำนะครับไปมาก็เอามาเข้าเครื่องนี้เพื่อกรองนะครับให้มันสะอาดนะครับผม
นี่ครับจ่าเก่งนะครับผมทักทายนะครับจ่าเก่งตอนเช้าอากาศดีนะครับ เป็นไงพี่เออดี กินอะไรมานั้นได้3 แก้ว
Shadows fill the town.
โอ้
Give me a reason, a reason.
โห สุดยอดมากเลยครับ ในกลางป่านี่ ครับอากาศดีครับ
The stars around looks like they're falling down. They're in collision.
ชมบรรยากาศหมอกครับ
That's my vision.
หมอกหนาตามากนะครับที่นี่ครับ
I looked about, ready to go out,
ยอดครับ พี่ทำอะไรอะ
but then I thought, man, what's the point?
ทำอะไรเอ้า
Their arrows feel blind, tears are running fast. Still apathy is all I've got.
And I know, and I know it's hard to keep up sometimes.
เนี่ยครับ เป็นภาพบรรยากาศที่แบบ
Just want to make things
ที่ไทยไม่ค่อยเจอนะครับ แบบนี้นะครับ แบบส่วนมากก็จะเป็นอยู่ตามภูเขาตามอะไรครับ ถึงจะเป็นเมฆหนาๆหมอกหนาๆแบบนี้ครับ แต่ถ้าผมอยู่แบบที่แบบธรรมดาเพราะไม่ค่อยมีนะครับ แบบนี้ครับ อันนี้ถือว่าแบบเป็นบรรยากาศแบบธรรมชาติมากจริงๆนะครับ นะครับน้องๆนะครับ มานะครับ แต่เช้านะครับ เนี่ยเดินอยู่ครับ เดี๋ยวเขาก็มานะครับ <laughs> เดี๋ยวพอสักพักปุ๊บก็เดินมาเนี่ย สไลด์ลงเนินดินนี่มานะครับ เดี๋ยวมาหาพี่ทหารไทยครับที่นี่ครับ มาหาของกินครับนี่ครับ บ้านน้องๆนะครับก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับ อากาศดีครับวันนี้ครับ เอามาให้กับทุกท่านได้รับได้เห็นได้ชมกันนะครับ นี่ครับ น้องนะครับชื่อเจมส์ครับเดี๋ยวกำลังไปเรียนครับ
Always wondering how things are going
ขอขนม เดี๋ยวจะเก่งจัดให้นะครับ
This was supposed to be my year. You can see your reflection in every distraction. They'll make your worries disappear. And it is overwhelming.
กินหรือยัง
There's some things you can't pretend.
พ่อคุยกับลูกครับ
Feelings
พ่อคุยกับลูกตอนเช้านี่
properly.
พูดพูด
The night is getting near as the sun goes down and shadows fill the town.
บ๊ายบาย
Give me your
ตั้ง
ใจเรียนนะ
reason.
เออตั้งใจเรียน
The stars around looks like they're falling down.
ไม่ดื้อ อย่ามาบ่อยขนมหมดแล้ว
Reason, that's my
ดื้อดื้อดื้อ